ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนังคลิปนี้มาอยู่ซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีอย่างท่านชายในนิยายของข้า คืนก่อนวันคัดเลือกรอบ2หลังจากท่านชายให้กำลังใจซอนแช็กเสร็จแล้วกลับมาที่บ้านเสียงที่ตามท่านชายมาแล้วพุ่งใส่ท่านชายก็คือซูกยอมก็ไม่รู้หรอกว่าไปมองมาจากที่ไหนแต่ก็มากอดมาเพ้อใส่ท่านชายใหญ่เลยว่าท่านชายเนี่ยทำแบบนี้ไม่ถูกเขาเนี่ยแอบชอบแม่นางอึนแออยู่แล้วถ้าจู่ๆอึนแอชนะแล้วได้แต่งงานกับท่านชายขึ้นมาล่ะเขาจะทำยังไง เฮ้ยก็ยังไม่ทันตอบหรอกคนของท่านชายเนี่ยก็เข้ามารายงานกับเขาว่าเขาเนี่ยไปแอบจับตัวไอ้เจ้ามาร์คมาโดยที่ไม่ให้ใครเห็นแล้วผมมาสืบสวนสอบสวนหาความจริงแต่แทนที่จะเรียกว่าสืบสวนสอบสวนเนี่ยเรียกว่ามาทรมานเพื่อรับสารภาพถึงจะถูก ขึ้นชื่อตอนที่6การหว่านเสน่ห์และแฝงตัว ซอนแช็กนี่ก็เดินคิดอยู่ว่าจะเอาเงินที่พระพันปีให้มาไปต่อยอดอะไรดีแล้วระหว่างที่เดินอยู่นั้นซอนแช็กเนี่ยก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่แอบสะกดรอยตามเธอมารู้ว่าแอบสะกดรอยตั้งแต่วันแรกที่สมัครสอบเล่าก็เป็นคำสั่งของท่านชายนะขอรับไอ้นั่นก็เรื่องนึงแต่ถ้าจะตามสะกดรอยใครก็อยากให้เขาจับได้สิขอรับครั้งหน้าก็จะไม่ทำให้จับได้ขอรับพอรับปากแล้วคำสั่งแล้วก็มันจะหันตัวกลับไปเท่านั้นแหละล้มใส่แผงขายของของพ่อค้าคนหนึ่งเข้า เฮ้ยซุ่มซ่ามไม่มีใครเกินแล้วก็โดนพ่อค้าคนนี้ด่าใหญ่เลยนะเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องที่พ่อค้าด่านั้นเนี่ยมันก็ทำให้ซอนแช็กเนี่ยปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างขึ้นมา ส่วนเวลาเดียวกันทางฝั่งฮวาซอนก็ยังเป็นคนที่สบายที่สุดในการสอบคัดเลือกอยู่เหมือนเดิมก็ให้คนของนางเนี่ยไปตามกว้านตามหาบัณฑิตเพื่อให้บัณฑิตพวกนั้นเนี่ยคิดวิธีดีๆมาเสนอนาง แต่สลับกันมาทางฝั่งซอนแช็กกันต่อดีกว่าก็ยังไม่รีบไม่ร้อนเดินกินขนมคุยเล่นกับบังอุนเพียงแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็เหลือบไปเห็นท่านชายเข้าตะโกนเรียกก็แล้วกวักมือเรียกก็แล้ววิ่งตามก็แล้วท่านชายเนี่ยก็ไม่ได้ยินแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยหายแฟบไปเลยพอเป็นแบบนั้นซอนแช็กเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะตะกี้เนี่ยใช่ท่านชายจริงๆหรือเปล่าหรือจะมองผิดตาฝาดไปก็ใช่ท่านชายจริงๆนั่นแหละเพียงแต่ว่าที่ท่านชายหลบหน้าซอนแช็กเนี่ยก็เพื่อจะมาเจอใครบางคนคนที่ไม่ได้นัดเอาไว้แต่อยู่ในแผนการของท่านชายแล้วท่านชายเนี่ยก็รอไม่นานหรอกคนคนนั้นเนี่ยก็คุมพงคุมผ้ารีบวิ่งออกมาจากบ้านแล้วก็ชนเขาให้กับท่านชายเต็มๆเลยนะสิท่านชายเนี่ยไม่เป็นไรหรอกแต่ตัวนางเนี่ยเซไปชนถังขับถ่ายแล้วถังขับถ่ายเนี่ยก็คว่ำใส่ท่านชายตอนแรกเนี่ยจะด่าแล้วนะแต่พอเห็นหน้าท่านชายปุ๊บก็รีบขอโทษแล้วก็พาท่านชายมาเปลี่ยนชุดที่บ้านเป็นการขอโทษแล้วก็เข้าแผนของท่านชายเต็มๆระหว่างที่ฮวาซอนไปหาเสื้อผ้าไปหาน้ำชามาให้ท่านชายท่านชายเนี่ยก็ใช้โอกาสนั่นแหละสำรวจดูของในห้องของฮวาซอนซะเลยแล้วก็เจอของที่เหมือนกับที่เจ้ามาร์คมีเพียงแต่ว่าฮวาซอนเนี่ยก็กลับมาเร็วเกินไปท่านชายเนี่ยก็เลยต้องใช้แผนฉุกเฉินแก้ผ้าโชว์ซะ ค้างเคิมงานดีจริงๆก็เดินเดินมาพูดกับฮวาชอนต่อว่าเขาเนี่ยชอบกินชาที่ใบชาถูกต้มนานๆจัดให้ได้อยู่แล้วรีบออกไปต้มชาใหม่ให้ไวเลย ส่วนเวลาเดียวกันนั้นทางฝั่งซอนแชกก็เริ่มตามแผนที่คิดเอาไว้อย่างแรกเลยเนี่ยคือไปเช่าที่รกที่ยังไม่ได้ปลูกข้าวก่อน2ที่ที่ละไร่เพียงแต่ว่าก่อนที่กำลังจะดำเนินการต่อก็มีเสียงโอดโอยของใครบางคนดังขึ้นเป็นซูกยอมยังเมายังค้างอยู่จากเมื่อคืนนี้แหละก็มานั่งมาพูดคุยมาปลอบใจซูกยอมซูกยอมนี่ก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังเล่ายันสมัยที่เจอกับท่านชายใหม่ๆด้วยไอ้เรื่องพื้นเพพื้นหลังอะไรพวกนั้นซอนแชกเนี่ยก็รู้อยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นนะทางที่ดีนะซูกยอมไปบอกรักอึนแอร์ซะจะได้ไม่ต้องอึดอัดใจไปมากกว่านี้แล้วก็อีกอย่างนะยังไงข้าจะต้องแต่งงานกับท่านชายให้ได้สัญญาเลยแหละ พอเคลียร์กับซูกยอมเสร็จก็มาที่ตลาดมาหาซื้อของแล้วระหว่างที่เดินดูของอยู่นั้นเนี่ยก็มีเสียงเสียงหนึ่งทักมาเป็นเสียงจากพ่อค้าที่หน้าตาคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้พ่อค้าคนนี้เนี่ยขายเครื่องรางที่ดีไซน์ออกมาเป็นเหมือนเครื่องประดับก็มีหลากหลายชิ้นหลากหลายสรรพคุณแล้วก็ดูเหมือนว่าซอนแชกของเราเนี่ยจะเป็นสายมูหน่อยๆด้วยนะก็เลยจัดไป2ชิ้น แต่สำหรับทางฝั่งท่านชายท่านชายนี่ก็พูดจาดีหวานล้อมฮวาซอนใหญ่เลยแต่เรื่องหลักที่ท่านชายพูดเนี่ยก็คือเขาเนี่ยไม่เคยเห็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศเยอะขนาดนี้มาก่อนก็ไม่ใช่มีแค่นี้หรอกมีเยอะกว่านี้อีกพาท่านชายไปดูคลังเก็บของสะสมที่บ้านก็เห็นอะไรชัดเจนหลายอย่างเลยท่านชายแล้วพอท่านชายพอใจแล้วก็เลยขอตัวกลับแต่ว่าฮาวาซอนเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนางเนี่ยมีอะไรจะบอกความจริงเกี่ยวกับซอนแชกว่าจริงๆแล้วซอนแชกเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบลึกๆกับท่านชายคนเดียวซอนแชกเนี่ยมีความสัมพันธ์กับชาวต่างชาติที่เพิ่งมาที่เมืองหลวงด้วยแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่ข่าวลือนางได้ข้อมูลมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้จะข่าวลือหรือว่าจากคนที่เชื่อถือได้ก็เถอะแต่ว่าเรื่องที่ฮาวาซอนพูดมาเมื่อกี้นี้เนี่ยเห็นมากับตาแล้วงั้นหรอพอท่านชายกลับมาถึงบ้านก็รีบถอดชุดแล้วก็สั่งให้คนเอาชุดไปเผาให้ไวเลยจากนั้นก็มานั่งร้อยเรียงเรื่องราวเชื่อมโยงกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพียงแต่ว่าพอนั่งเชื่อมโยงไปนั่งเชื่อมโยงมาเครียดอะเนาะก็ยังลืมคำพูดของฮาวาซอนเมื่อตอนกลางวันไม่ได้ก็เลยออกไปเดินเล่นซะหน่อยแล้วก็เห็นพ่อบ้านเนี่ยกำลังเผาชุดตามคำสั่งอยู่พ่อบ้านเนี่ยก็เลยถามว่าทำไมต้องเผาด้วยผ้าเนี่ยเป็นผ้าอย่างดีราคาแพงเลยนะก็นะมีคนที่ข้าไม่ชอบเอามือสกปรกมาจับมันถึงจะพูดจาโหดร้ายเย็นชาเหมือนเดิมแต่สีหน้าแววตาและในใจลึกๆของท่านชายดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเยอะนะขอรับสงสัยข้าคงต้องไปขอบคุณคุณหนูซอนแช็กซะแล้วที่ทำให้ท่านชายของข้าเปลี่ยนไป พอได้ยินแบบนั้นนี่ก็มานั่งคิดถึงซอนแช็กนั่งคิดถึงนั่งเพ้อถึงซอนแช็กทั้งคืนน่ะแล้วเวลาก็ผ่านมาถึงวันสิ้นสุดการคัดเลือกรอบ2แต่ละคนเนี่ยก็มาบอกว่าใช้เงินที่พระพันปีให้ไปทำอะไรบ้างบางคนเนี่ยก็เอาไปซื้อต้นไม้หวังว่าจะให้มันออกดอกออกผลบางคนเนี่ยก็เอาไปทำบุญแล้วก็ภาวนาให้พระพันปีแต่แย่สุดเลยเนี่ยก็คือเอาไปเล่นการพนันนะสิหมดเนื้อหมดตัวเลยคราวนี้ส่วนฮวาซอนเนี่ยเอาเงินที่พระพันปีให้ไปหลอมแล้วก็สร้างแหวนขึ้นมาวงหนึ่งแหวนวงนี้จะเป็นแหวนวงเดียวในโลกแล้วนางเนี่ยก็จะส่งแหวนวงนี้จากรุ่นสู่รุ่นต่อไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รู้จักคุณค่าของเงินและคุณธรรมของพระพันปีและเชิดชูพระพันปีต่อไปตราบนานเท่านานพระพันปีได้ยินแบบนั้นนี่ก็ประทับใจใหญ่เลยนะสิส่วนอึนแอร์เอาเงินนั้นไปซื้อข้าวซื้อของแล้วก็บริจาคให้เด็กด้อยโอกาสที่สูญเสียพ่อแม่ไปเพราะเด็กคือผู้ใหญ่ในอนาคตบุญคุณครั้งนี้ของพระพันปีก็ไม่แน่ว่าในอนาคตเด็กพวกนี้อาจจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศของเราก็ได้ส่วนทางฝั่งซอนแช็คของเรา ได้เงินมาเพียบเลย เงินเนี่ยก็ได้มาจากการเช่าที่นั่นนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้เก็งกำไรแบบว่าเช่าที่แล้วก็ให้อีกคนมาเช่าต่อในอีกราคาหนึ่งนะ แต่ซอนแช็กเนี่ยทำพื้นที่2ที่นั้นในการเลี้ยงปลา บ่อหนึ่งเนี่ยเลี้ยงปลาดุก ส่วนอีกบ่อหนึ่งเนี่ยเลี้ยงปลาไหล ปลา2ชนิดเนี่ยเป็นศัตรูทางธรรมชาติกัน ถ้ามันรู้ว่าไอ้ข้างๆเนี่ยเป็นใครมันก็พยายามจะแข็งแกร่งขึ้น ขยายพันธุ์มากขึ้น แล้วในช่วงนี้ที่ชาวเมืองอดอยากข้าวปลูกยากแล้วเนี่ย ไม่ต้องบอกกันเนาะว่าราคาอาหารเนี่ยมันจะพุ่งสูงขนาดไหน ผ่านแหละ แล้วก็ผ่านได้อันดับหนึ่งด้วยนะ ก็ต้องขอบคุณวิชาเสริมตอนเรียนมหาลัยอย่างวิชาเกษตร พอเป็นแบบนั้นก็รีบหอบความดีใจไปบอกท่านชาย แต่ว่าท่านชายเนี่ยนอนไปแล้วนะสิ นอนทั้งๆที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนี่แหละ แต่ก็ช่างเถอะช่างเถอะ ส่วนทางฝั่งฮวาซอนก็เริ่มรู้สึกสั่นคลอนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ เธอเนี่ยก็เลยไปหาพ่อ ไปขอให้พ่อเนี่ยช่วยพูดกับพระพันปีให้หน่อย ว่านางเนี่ยไม่อยากแพ้ นางอยากแต่งงานกับท่านชาย ส่วนคนสุดท้ายที่ได้ผ่านเข้ารอบอย่างอินแอร์ ก่อนที่จะเปิดประตูเข้าบ้านไปสุกยอมที่แอบดักรออยู่ก็ปรากฏตัวขึ้น อินแอร์เห็นแบบนั้นก็รีบมองซ้ายมองขวา พอไม่เห็นใครก็รีบจับมือสุกยอมพาไปที่ลับตาคน เอาจริงอินแอร์เนี่ยก็พอจะรู้ความรู้สึกที่สุกยอมมีต่อนาง แต่ตอนนี้นางอยู่ในช่วงการเข้าร่วมการคัดเลือกอยู่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ช่วยอย่าเพิ่งเข้าใกล้นางสักพักแล้วกัน เพราะไม่งั้นนางจะเป็นขี้ปากของคนอื่น นางต้องการทำตามความปรารถนาของท่านพ่อให้เสร็จสิ้นก่อน ช่วยรอจนกว่าทุกอย่างจะผ่านไปอย่างราบรื่นได้ไหม ผ่านเวลามาอีกวัน ซอนแช็กเนี่ยออกจากบ้านแต่เช้าเลย ก็กะจะไปหาท่านชายนั่นแหละ เพียงแต่ว่าระหว่างทางแม่หมอเนี่ยก็มาทักเข้านะสิ ถูกสิงร่างหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ซอนแช็กขอตัวไปหาท่านชายก่อนแล้วกัน ไปแล้วไปแล้วท่านชายออกไปข้างนอกแล้ว เฮ้ยกะจะมาขอกำลังใจซะหน่อย งั้นก็ ไปสู่การคัดเลือกรอบสุดท้ายกัน การคัดเลือกรอบสุดท้ายนี่ก็เป็นการถามตอบนี่แหละ แล้วองค์ความรู้ของคนสมัยใหม่พอเอามาใช้เนี่ยมันก็ว้าวอะเนาะ ไม่ว่าจะกี่คำถามซอนแช็กเนี่ยก็ดูเหนือกว่าอึนแอร์แล้วก็ฮวาซอนตลอด จนสุดท้ายฮวาซอนเนี่ยก็ทนไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ไม้ตายไป ไม้ตายด้วยการบอกพระพันปีไปว่า แท้จริงแล้วซอนแช็กเนี่ยไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ นางเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกๆกับชาวต่างชาติแล้ว อึ้งกันหมดทุกคนเลยในสื่อทุกคนที่อยู่ที่นั่นน่ะ พระพันปีเนี่ยก็ถามว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่า ใช่จริงหรอ มีพยานด้วยฮวาซอน เป็นเถ้าแก่เจ้าของร้านขายเสื้อร้านประจำของซอนแช็ก ก็ไม่รู้ว่าฮวาซอนเนี่ยไปขู่หรือว่าไปทำอะไรอีท่าไหน แต่ว่าเถ้าแก่เนี่ยพูดเรื่องที่ไม่เป็นความจริงออกไปทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นจูบกันบ้างแอบเข้าห้องไป2ต่อ2บ้าง แยงแล้วนะพยายามแยงแล้วนะซอนแช็กอะแต่พระพันปีเนี่ยไม่ฟัง แล้วก็จะตัดสิทธิ์ซอนแช็กออกจากการคัดเลือกครั้งนี้ พอสถานการณ์เป็นแบบนั้นร่างของบางนี่ก็ถูกโยนเข้ามากลางวงให้ไวเลยตวาดใหญ่เลยนะสิพระพันปีอะท่านชายเนี่ยเลยเอาขวดยาพิษให้ดู จากนั้นก็ถามเถ้าแก่ว่าชายต่างแดนที่พูดถึงที่มีความสัมพันธ์กับซอนแช็กเนี่ยใช่หมอนี่หรือเปล่า เถ้าแก่นี่ก็บอกว่าใช่ คนคนนี้นี่แหละ ฟังให้ดีนะพระพันปี จงหยุดกระบวนการคัดเลือกที่ไม่เป็นธรรมนี้ซะ เพราะถ้าหากซอนแช็กได้ถูกใส่ร้ายและพยายามแก้ต่างแล้วก็ ตามกฎหมายตามหน้าที่ข้าจะต้องหาความจริงอยู่แล้ว เราคิดหรอว่าชายคนนี้จะกุมความลับตระกูลโดงท่านเอาไว้ได้ เพราะฉะนั้นก็รับสั่งออกมาซะ รับสั่งออกมาไว้ให้หยุดการคัดเลือกนี้ แล้วข้าจะเหยียบความจริงนี้เอาไว้ให้ ก็มองหน้าตาสั่นน้ำตาคอ พอไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี พระพันปีเนี่ยก็เลยแกล้งเป็นลมซะเลย สุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่ท่านชายต้องการ โดยข้ออ้างในการยุติการคัดเลือกเนี่ยก็คือ เพราะการคัดเลือกครั้งนี้ทำให้พระพันปีทรงประชวรทำให้ฝ่าบาททรงพิโรธหนักมาก ก็เลยยุติการคัดเลือกครั้งนี้ไป ผ่านเวลามาช่วงเย็น ท่านชายเนี่ยก็มาเล่าเรื่องราวทุกอย่างว่าทำไมช่วงนี้ถึงได้เย็นชากับซอนแชกเพราะท่านชายเนี่ยกลัวว่าถ้าซอนแชกรู้เรื่องราวอะไรพวกนี้แล้วมันจะอันตราย ก็นะ ก็พอจะเข้าใจได้อยู่หรอก ถ้าเข้าใจอะไรง่ายๆแบบนี้ก็ขอจุ๊บหนึ่งทีแล้วกัน พอจุ๊บเสร็จขันทีคนหนึงเนี่ยก็มาตามท่านชาย บอกว่าฝ่าบาทเนี่ยมีรับสั่งเรียกด่วน ท่านชายเนี่ยก็เลยบอกให้ซอนแชกรออยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะรีบไปรีบมา อย่าไปไหนล่ะ ก็ผ่านไปหลายชั่วยามยันค่ำอ่ะท่านชายเนี่ยก็ไม่มาสักทีรถฝนเนี่ยก็เริ่มลงเม็ดแล้วด้วยนะซอนแชกเนี่ยก็พยายามหาที่จะวิ่งเข้าไปหลบฝน แต่อยู่ๆเนี่ยก็มีอะไรบางอย่างมาผลักซอนแชกตกสระน้ำร่างที่ตกลงไปค่อยๆจมลง จมลงพร้อมๆกับเสียงสั่นมือถือที่อยู่ในมือ มือถือที่สั่นนั้นมันมีข้อความเด้งขึ้นมาว่า ตอนใหม่อัปโหลดแล้ว ไม่กี่นาทีต่อมาก็มีข้อความเข้ามาอีก คราวนี้เป็นคอมเมนต์จากคนอ่าน อะไรเนี่ย เรื่องเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนี่นาร่างของซอนแชกค่อยๆดำดิ่งลงสู่ก้นบึ้ง ในห้วงความคิดของซอนแชกในวินาทีนั้น นางคิดว่าถ้านางตายแล้วได้กลับไปโลกจริง สิ่งที่นางเสียใจที่สุด ก็น่าจะเป็นการที่นางจะไม่ได้เจอกับท่านชายอีกแล้ว สติที่กำลังเลือนลางของซอนแชก ภาพเงาร่างอะไรบางอย่างที่นางมองเห็น เงาร่างนั้นค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้ แล้วก็ดึงร่างของซอนแชกเข้ามาเติมอากาศเติมลมหายใจให้ แล้วพอซอนแชกได้สติกลับมาอีกครั้ง นางก็จับท่านชายเข้ามาจุ๊บอีกที เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟังสปอยทางตลาดนัดหนังก็ให้จัดให้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแค่กันอย่าลืมกด Subscribe กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ